เยอะ นำเป็นร้อยอ่ะหน่อย
สัตว์เอ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยระวังระวังไอ้นี่นะระวังระวังไอ้นั่นนะอะไรวะลงมาลงมาลงมาระวังลงมานะพี่น้อง
หาเพื่อนตีลงมาหน่อย
ลงมาเยอะนะ
ไอ้มึงเอาบ้านแดงนี้มึงเอาบ้านแดงนี้กูจะได้ตีบ้านดำได้เอาบ้านแดงก่อนเอาบ้านแดงก่อนบ้านแดงต้องเคลียร์ก่อนกูถึงจะตีลงมาได้
เฮ้ยบ้าน
เยอะลงมาเยอะลงมา
บ้านบ้านจะเข้านะ
โรงพยาบาลเยอะมาก
แล้วเอาบ้านแดงก่อน
ผมตายว่ะ
ไอ้บ้านดำมันตีไม่ได้ตีไม่ได้เว้ย
บ้านแดงตายบ้านแดงหน้าบ้านตาย
ดึงเลยนะเนี่ยปืนจุดเกิดเนี่ย
เฮ้ยลงมาโรงพยาบาล
ไม่ไม่ได้ตีไม่ได้
ตียาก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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเปิดบ้านแดงเปิดบ้านแดงหัว
ไม้ไม้บ้านตู้ไว้นะเพื่อนเอาเยอะ
ไปช่วยบ้านต้นหน่อยช่วยบ้านต้นหน่อยช่วยโทนี่หน่อยมาอยู่มาอยู่มาอยู่สองชั้นนอกบนบ้านเหรอ
ตายวะตายวะ
ทะเลทะเล
มอนพี่พี่ยิงเจ็บแล้วเจ็บ
กูไหนกูใหญ่เนี่ยเหรอ
ไม่กูไม่กูไม่มี
เดี๋ยวเอาบ้านแดงหัวบ้านแดงหัวบ้านแดง
ไหนไหน
เฮ้ยของใครเนี่ย
ข้างล่างเลยเต่ามันแทงเข้าด้วยตัวนึง
มาตู้เขียว
ข้างไหนวะ
มีตัวไก่
ตัวนึง
เจมี่ผมเก็บปืนออกมาให้นะ
เก็
บปืนกับแม็กยาวออกมาให้แล้วไม่งั้นไก่เก็บ
ของชั้นขาวมีนะ
ไม่เห็นนี่
ไอ้ลงมา
ชั้นสอง
มีมีมีสิ
ไอ้เหี้ยบ้านสามก็มีหรือเปล่า เฮ้ยพี่หยกมันถึงเราแล้วเนี่ย พี่หยกคันนี้ถึงเราแล้วเนี่ย ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
บ้านแทงเข้าที่
อะไรนะพี่
แทงเข้าที่วัด
เวละ
แขนลงแขนลงแขนลง
เนี่ยมันชิดเราแหละ อี เค พี่
เล่นใต้อู่ได้นะเล่นใต้อู่เลย
ได้พี่
บนอู่ข้างล่างเขาอยู่เลยตอนนี้
เราต้องเล่นใต้อู่อะ
กำแพงขาวมันนี่เข้านะกำแพงขาว
พี่หยกเนี่ยเราเล่นในนี้ด้วย เดือดตายพี่ทศลงไปดิ มีทั้งสี่ตัวพี่
เออตายตัวนึง
รับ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  ผมตามฝั่งนี้พี่หยกโดน
มาแล้ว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  โอ้ แม่งเยอะจังวะ ตายแล้วตายแล้วอ้าวอู่บานเลย
ตายสอง
อู่ห้องคอมอีก
ตาย
เยอะ
ตายอีกโอ้ไม่ไหวพี่
เลยดันมาเต็มพีดีเลย
เฮ้ยมันดันมาทาง
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวเล่นชิวๆครับ
อย่าวันอย่าวันอย่าวัน
ไหวชิวเลย
ใครไม่ลงลงมาใครไม่ลงลงมาหินสามแปดห้าลงได้พี่สามแปดห้าเข้าได้สบาย
มันเป้าหมายมันเหมือนวิ่งวิ่งวิ่งช้าสองชั้นก่อนเพื่อนเลย
รูกลางรูกลางระหว่างสองชั้นแดงสองอะวิ่งมาแล้ว
ไอ้สองเลยสองชั้นกำแพงเข้าหนึ่งนะ
ไอ้แม็กผมจะหมดว่ะพี่บอสมีปะ
ขอยากันเหนียวสักอัน
พี่บอสมีแม็กเหลือปะพี่บอส
มีมีแม็กหกสิบเอาไป
เอาพี่
เฮ้ยเข้าเข้าแล้วนะ
รูกลาง
เข้าแล้วเข้าสองชั้นแล้วเข้าสองชั้นแล้วพี่สอง
สามตัวสามตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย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 
เข้าโรงพยาบาล
พี่บอสรับรับรับที่หน่อยดิพี่เจอเจอพี่ ตายตายตาย
ผมตายโรงพยาบาลผมตาย
เออก็บอกว่ากลับไปเล่นมุมล็อกดี
ถอยไม่ทันกัน
ถอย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 ใครนะหลังหลังกุชชี่กุชชี่มีตัว
อันนี้แตกอีกหนึ่งโอ๊ะหลังบ้านแดงสองไม้ตัว
เซิร์ฟไหนวะ
ไม่สองชั้นจะลงไปเรื่อย
ตาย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 
ๆมันจะยิงพี่นะ
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
พี่พี่ตาม
เซิร์ฟไหน
เซิร์ฟเจ็ดครับ
ลงลงสี่ได้ปะเนี่ย
เฮ้ยแคนลงแคนลงไอ้แคนลงบ้านแดงหนึ่งอีก
ใจร่มใจร่มใจ
ถอนเปล่า
ถอนดีกว่าถอนดีกว่า
เข้าบ้านแดงแล้ว
มันสี่สิบกว่าคนแล้วในเซิร์ฟอะ
เช้าหรือมืดหน่อยเลย
เอ้ยใครดึงลงมาเก็บประกันนั้นให้ได้
ไม่ตาย
ดึงไว้ให้หน่อยนะ
วิ่งกลับไปบ้าง
โอ้เฮียลงเป็นฝูงเลยแบบหอแคนโปลงโรงพยาบาลใช่ไหม
เฮ้ยขึ้นไปตอนไหนวะ
เพื่อนบอกถอนพี่ยศ
มีมีมีคนดึงได้บ้างของฉันได้บ้าง
ไม่น่า
พี่บิวครับ
ถ้าสอง
ไม่เป็นไรครับไม่ได้ไม่เป็นไร
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเคต้า
โอ้ตำรวจเขามายาผมหมดว่ะ
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่
ไอ้เหี้ยทำไมลงโนบีเคสองหลดนานจังวะ
ขึ้นมาดูเข้ามาดูเข้ามามีอีกมีอีกมีอีกระวัง
ทีนี้เซต้ามันปรับ damage ลงเหรอวะเมื่อก่อนสองนัดตาย
เยอะจัดเลยพี่
เสียงเหมือนในอ้ำเลยวะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โนบีเค
ใครอยู่บนสองชั้นวะ
ผมเนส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 ยิงหมดเลยเมื่อกี้ อยู่อยู่ไหนบ้างอะ ตายอีกตายอีก
เช้า
ขอบคุณครับ นี่ดึงไวได้เพื่อนดึงไวไวมากเลย
ที่ลุง
โอ้ตายเฮีย